สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
บ้าวอดินที่อีสานครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาหนึ่งอุบลครับ
อันนี้พี่สาวครับ มามือนี่บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวหนึ่งกับพี่แหม่มครับ บ่าวดินบ่าวบอยไปครับใหญ่เพื่อนมาลองมาเลาะเบิ่งเห็ดกับพี่น้องครับว่าสิมีบ่ครับ เข้าเบิดพี่น้องเสียงดังขวกขวกอยู่คนพี่น้องครับ
เคลียร์อยู่
เอามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอาละไปไปไปเข้าสู่ประทัด
พี่น้อง ข้าวแป้งดอกน้อยๆก็มีครับนี่ดอกตุ้มๆนี่แกงแซ่บแซ่บ โอ้ยมันแมนบอละนะ <laughs> คือหลังเหลืองๆเออปลาตรงนี้แหละตุ้มๆอ่าครับ ไปถือกระตาเจ้าพี่น้องครับ ที่บ่ได้แกงบ่ นี่ พี่น้องครับ เจ้าเคียเห็นอยู่บ่อีแมม ปาดพุ่นจุ่มนึงพี่แมมพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น
จุ่มเดียวกันเด้อ
นั่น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 
ใช่ไหมจุ่มเดียวกันบ่
บ่เหยียบนึงเหยียบอยู่ปลายตีนนั่น
อ๋ออันนี้บ่
เอออ่ะปาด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 
เบิ่งเบิ่ง ครับผม จึบ
ครับผม ดอกนึงแม่แม่ครับ พากันมาส่วงบายด้วยครับพี่เนี่ย นี่ นี่ครับมึงเนี่ย เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งฤดูฝน
อันนี้แม่นบ่
แมนแมนแมน เก็บเก็บเก็บ นี่ครับแม่แม่ครับ นี่ ครับ มาสวยๆตอนค่ำครับตอนโอ้ พี่แม่มานแล้วครับ โอ้
นี่อย่างนี้
เห็ด เห็ดตัวมันเป็นขนมไข่ขี้เกียจด้วยนะ
เอาอย่างนี้สองแปดสองดอกนี่
เดี๋ยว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  โอ้ มาน้ำเขาอยู่ตัวนี่หลังจากห่างหายไปสิบปีนะครับ เห็ดข้าวแป้งนะครับ ใหญ่เพิ่นมาแต่กรุงเทพบ่าวดินกับบ่าวบอยกับบ่าวหนึ่งไปหับเพิ่นมาเศร้านี่ครับ บ่าวจั่วก็ไปเฮ็ดงานครับบ่าวโตกับบ่ทันมาฮอดครับลุ้นน้ำกันอีกครับ
โอ้ย นี่ดิ
เออโอ้ยหมาน้องตัวนี้ คนบุญพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นเลยโผด โผดผาย <laughs> นี่พี่น้อง ดอกซ้ำนี่กำลังแกงโมมเลือดโมมเลือดนะครับพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องปองปลายเพิ่นก็มาหาคือกันครับ ป้านี่ถือว่าห่มเย็นนะครับนั่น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 กระตาเต็งอู้ดอกบักไงเนอะ เคลียร์ออกซื่อๆก็เห็นพี่น้องนี่ดอกนึงนี่ อยู่แถวแถวนี่หละใส่ละ นั่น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  บางทีผมมาเนี่ยมาแต่ไกลๆก็ยังเห็นอยู่นานมาแล้วครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮัลโหลอยู่ที่ไหนนะคะ
นั่นสวยๆเลยครั่บ
อยู่นี ที่รักเจ้า
นั่นพี่แมมเห็นอีกแล้วครับโอ้ยบ่ได้เก็บเห็ดเกือบยี่สิบปีครับพี่น้อง เพิ่งไปขายลาบเท่าอยู่กรุงเทพมาค่ะ ได้อีกแล้วครับพี่น้องครับ คูณ อ่า มันก็อยู่จังซี่แหละเราบ่เห็นมัน เห็ดข้าวแป้งนั่นละนานเราเหยียบ นั่นนั่น นั่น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 
โอ้
จีให้เบิ่งสองดอกพุ่นอยู่นะหันนั่น <laughs> มีดอกหนึง ซ้ำไข่ขี้เกียจโอ้เอามีมีอีกอยู่บ่น้ำเจ้าก็ได้ พี่ นั่นขามันตันๆงามๆนี่ล่ะแกงแซ่บแซ่บพี่น้องมุมเลือดโหลด นี่นี่ แมงมงกือ <laughs> พี่น้อง แมงม่องเกินนะเนี่ย เอานั่นดีดอกนึง อ่าพี่พี่พี่สองสองพี่ อู้เบิ่งพี่น้อง กินก็ได้เด้พี่น้องย่ำ พี่พี่แมงสามดอก นี่สามดอก ตุปุเลย สามดอก นั่นงามๆเลยครับ อ่า เดี๋ยวกระซิบ โอ้ พี่แมมเห็นอีกแล้วครับ อ่า ดอกงามๆ เขาเจ้าเคลียร์กายเฮานั่นนะแบบว่า เขาเจ้าเคลียร์กายมองที่ว่ามันเป็นดอกแล้วมันก็พ้นสายตาเขาเจ้านั่นได้อีกแล้วครับผม น่า ใกล้สิพอแกงแล้วตัวครับ แม่น โอ้มาหมานแท้
สองดอก
เอื้อยเพิ่นหมานครับมื้อนี้ ใส่ ซี่เบิ่งแหน่ สู้ดูซี่ดอกเห็ด
แล้วไปเลย
ใส่แล้วบ่
เออ
นะครับพี่น้อง อืมแม่พี่อุ้ยมาอุปุอยู่แถะพี่น้อง นั่น อุปุอยู่ ดีดีเลยถ้าแนมไกลๆ ถ้าแนมไกลแล้วบ่แล้วโลดบ่เห็น อ๋อดอกมาแข็งงามเด้อพี่น้องครับ ถือว่า มาเก็บตกครับมื้อนี้ เพื่อได้แกงครับพี่น้อง แม่นบ่ โอ้ดอกงามอยู่ครับผม <laughs> ทำไมปล่อยให้หนูเดียวดายจัง <laughs> น้อง
นี่นี่นี่
โอ้โอ้ สองสองสองพี่น้อง อ่ะบ่แม่นบอกเลขเด้อพี่น้องสองสอง นั่น
ขา
ครับผม
ขาหัก
อ่าสวยเลยสวยสวยเลย อ่า อ่าพี่น้องครับ
เล่นเกม
เมื่อนี้เอี้ยเก็บครับเพิ่นอยากเก็บเห็ดเพิ่นเลยมานํครับ วันที่ยี่สิบเก้าก็กลับกรุงเทพละครับ โอ้ยว่าแม่นเห็ดไข่โพ่นพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งนะครับ พี่พี่พี่แม่มพี่ พี่อุ้ยสองสาม เต็งเต็ง
เอาดอกนี้ก่อน
เออ
จะดู
อันนี้ก็แข็งอยู่มั้ง แข็งอยู่แข็งอยู่ เฮ็ดหนาแรงก็เป็นสีพี่น้องแตกมึงอยู่นะนะ พี่ดอกนึงที่ไหน ปาดมางามที่ดอกนี่พี่น้อง เบิ่งแน่ ครับ เออน่ะ เห็น อุ้ยนี่เด้ ว้าเกี่ยวออกกับมันโดยพี่น้องก้นสีหมาน ปาดนี่ ตอนนี้ก็ได้พ่อแกงเลยพี่น้องครับ โอ้พี่น้องเบิ่งแม่นหยังนี่พ่อพอวออยู่นี่ฮะ
เนี่ย
นี่ เห็ดบ่แม่นงูดอก
เจ๊เอ๋
นั่น ครับ นี่ สวยๆเลยครับ นี่ครับ กระจิตลิดเลย ดอกละคำ สอง นี่หนึ่งดอกนี่สองดอก น่ะ สามตัวนั้น เอาบัตรสิมานสามดอกคุณพี่น้อง
ทำ ทำไมมึงทำกูแรงจังเลย
เอ อ แม่นบ่ จังหลังที่แตกๆเอออุ้ยสองสาม
นี่เนาะ
นั่นจะเคลียร์ออกนั่น นั่น เห็ดอันนี้แกงฤดู เห็ดขาวฤดูนี่เพิ่นสิได้รสชาติของเห็ดขาวพอเพิ่นจะบ่อมน้ำนะครับ เห็นดอกน้อยๆตันๆสิโอ้ยแกงแซ่บอยู่เด้พี่น้อง เอ้า
นั่นเฮ็ดอยู่บ่
เห็ดนั่นแหละเนาะ ตรงไหนพี่น้อง สวยสวยครับ เออบ่ต้องฟ้าวพี่น้องครับ สิบ่ได้แกงบ่ นี่ พี่น้องครับ เจ้าเคียเห็นอยู่บ่อีแมม ปาดพุ่นจุ่มนึงพี่แมมพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น
จุ่มเดียวกันเด้อ
นั่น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 
ใช่ไหมจุ่มเดียวกันบ่
บ่เหยียบนึงเหยียบอยู่ปลายตีนนั่น
อ๋ออันนี้บ่
เอออ่ะปาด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 
เบิ่งเบิ่ง ครับผม ชึบ
ครับผม อ่า ดอกนึงแม่แม่ครับ พากันมาส่วงบ่ายด้วยครับพี่เนี่ย
เพื่อแกงสดเลย
นี่ นี่ครับมึงเนี่ย เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งฤดูฝน
อันนี้แม่น
แมนแมนแมน เก็บเก็บเก็บ นี่ครับแม่แม่ครับ นี่ นี่ครับ มาสวยๆตอนค่ำครับตอนโอ้ พี่แม่มานแล้วครับ อูน
นี่อย่างนี้
เห็ด เห็ดตัวมันเป็นขนมไข่ขี้เกียจด้วยนะ
เอาอย่างนี้สองโอ้ย
เดี๋ยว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  โอ้ หมาน้ำเขาอยู่ตัวนี่หลังจากห่างหายไปสิบปีนะครับ เห็ดข้าวแป้งนะครับ ใหญ่เพิ่นมาแต่กรุงเทพบาวดินกับบาวบอยกับบาวหนึ่งไปหับเพิ่นมาเศร้านี่ครับ บาวจั่วก็ไปเฮ็ดงานครับบาวโตกับบ่ทันมาฮอดครับลุ้นน้ำกันอีกครับ
โอ้ย นี่เด้
เอ้ยโอ้ยหมาน้ำตัวนี้ คนบุญพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นเลยโผด โผดผาย <laughs> นี่พี่น้อง ดอกซ้ำนี่กำลังแกงโมมเลือดโมมเลือดนะครับพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องปองปลายเพิ่นก็มาหาคือกันครับ ป้านี่ถือว่าห่มเย็นนะครับนั่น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 กระตาเตะอู้ดอกบักไงเนอะ เขี่ยออกซื่อๆก็เห็นพี่น้องนี่ดอกนึงนี่ อยู่แถวแถวนี่หละใส่ละ นั่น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  บางทีผมมาเนี่ยมาแต่ไกลๆก็ยังเห็นอยู่นานมาแล้วครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮัลโหลอยู่ที่ไหนนะคะ
นั่นสวยๆเลยครับ
อยู่นี่รักเจ้า
นั่นพี่แมมเห็นอีกแล้วครับโอ้ยบ่ได้เก็บเห็ดเกือบยี่สิบปีครับพี่น้อง เพิ่งไปขายลาบเท่าอยู่กรุงเทพมาครับ ได้อีกแล้วครับพี่น้องครับ คูณ อ่า มันก็อยู่จังซี่แหล้วเขาบ่เห็นมัน เห็ดข้าวแป้งนั่นละนานเขาเหยียบ นั่นนั่น นั่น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  โอ้สีให้เบิ่งสองดอกพุ่นอยู่นะหันนั่น <laughs> นี่ดอกนึง ซ้ำไข่ขี้เกียจว้าวมีมีอีกอยู่บ่น้ำเจ้าก็ได้ พี่ นั่นขามันตันๆงามๆนี่แหละแกงแซ่บแซ่บพี่น้องมุมหลุดโหลด นี่นี่ แมงมงกือ <laughs> พี่น้อง แมงม่องเกินนะเนี่ย เอานั่นดีดอกนึง อ่าพี่พี่พี่สองสองพี่ อู้เบิ่งพี่น้อง กินก็ได้เด้พี่น้องย่ำ พี่พี่แมงสามดอก นี่สามดอก ตุปุเลย สามดอกพี่น้อง นั่นงามๆเลยครับ อ่า เดี๋ยวก็ซึม โอ้ พี่แมมเห็นอีกแล้วครับ ดอกงามงาม ถ้าเจ้าเคลียร์กายเฮานั่นนะแบบว่า ถ้าเจ้าเคลียร์กายมองที่ว่ามันเป็นดอกแล้วมันก็พ้นสายตาก็เท่านั้น ได้อีกแล้วครับคุณ น่า ใกล้สิพ่อแกงแล้วตัวครับ แมน โอ้มาหมานแท้
สองดอก
เอื่อยเพิ่นหมานครับมื้อนี้ ใส่ ซี่เบิ่งแหน่ สู้ดูซี่ดอกเห็ด
เข้าไปเลย
ใส่และบ่
เออ
ฮะครับพี่น้อง อืมเนี่ยพี่อุ้ยมาอุปุอยู่แถะพี่น้อง น่า อุปุอุดู ดีดีเลยถ้าแนมไกลๆ ถ้าแนมไกลแล้วบ่แล้วโลดบ่เห็น อ๋อดอกมาแข็งงามเด้อพี่น้องครับ ถือว่า มาเก็บตกครับมื้อนี้ เพื่อได้แกงครับพี่น้อง แม่นบ่ โอ้ดอกงามอยู่ครับผม <laughs> ทำไมปล่อยให้หนูเดียวดายจัง <laughs> หน่วง
นี่นี่นี่
โอ้โอ้ สองสองสองพี่น้อง อ่ะบ่แม่นบอกเลขเด้อพี่น้องสองสอง นั่น
ขา
ครับผม
ขาหัก
อ่าสวยเลยสวยสวยเลย อ่า อ่าพี่น้องครับ
เล่น
มื้อนี้ให้เอื้อยเก็บครับเพิ่นอยากเก็บเห็ดเพิ่นเลยมานำครับ วันที่ยี่สิบเก้าก็กลับกรุงเทพละครับ โอ้ยว่าแม่นเห็ดไข่โพนพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งนะครับ พี่พี่พี่แม่มพี่ พี่อุ้ยสองสาม เต็งเต็ง
เอาดอกนี้ก่อน
เออ
จ้าดู
อันนี้ก็แข็งอยู่มั้ง แข็งอยู่แข็งอยู่ เฮ็ดหน้าแรงก็เป็นจังซี่พี่น้องแตกมือมือมือหน้า พี่ดอกนึงพี่แม่ ปาดมางามเถอะดอกนี่พี่น้อง เบิ่งแน่ ครับ เออน่ะ บ่เห็น อุ้ยนี่เด้ ว้าเกี่ยวออกกับหมานโดยพี่น้องก้นสิหมาน ปาดนี่ ตามนี้ก็ได้พ่อแกงเลยพี่น้องครับ โอ้พี่น้องเบิ่งแม่นหยังนี่พ่อพอวออยู่นี่ฮะ
เนี่ย
นี่ เห็ดบ่แม่นงูดอก
จ๊ะเอ๋
นั่น ครับ นี่ สวยๆเลยครับ นี่ครับ กระจิตลิดเลย ดอกละคำ สอง นี่หนึ่งดอกนี่สองดอก น่า สามตัวนั้น เอาบัตรสิมานสามดอกคุณพี่น้อง
ทำ ทำไมมึงทำกูแรงจังเลย
เอ อ แม่นบ่ จังหลังที่แตกๆเอออุ้ยสองสาม
นี่เนาะ
นั่นจะเคลียร์ออกนั่น นั่น เห็ดอันนี้แกงฤดู เห็ดขาวฤดูนี่เพิ่นสิได้รสชาติของเห็ดขาวพอเพิ่นจะบ่อมน้ำนะครับ เห็นดอกน้อยๆตันๆสิโอ้ยแกงแซ่บอยู่เด้พี่น้อง เอ้า
แม่นเฮ็ดอยู่บ่
เห็ดนั่นแหละเนาะ ตรงไหนพี่น้อง สวยสวยครับ เออบ่ต้องฟ้าวอ่าพี่แมมโอ้ยพี่แมมข้างในนั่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 น เออดอกบักแข็งเลย พี่ดอกหนึง สมัยแต่เด็กใหญ่เพิ่นปีนหานกเขาเก่งๆพี่น้อง นกเขาแมว นี่ นี่ โอ้ยโมเมนเห็ดโคกเด้อนะเห็ดเขาแปลกเด้อครับ นี่แหละเสี้ยนเสี้ยนปีนเห็นนกเขาแมวพี่น้อง <laughs> หานกเขาแมวไปกินดิบครับ เบิ่งเป็นเห็ดทิ่มขาหน่อยหลงถีบ โอ้ยบักหลายนึงอยู่แถวนี่เคลียร์เบิ่งแน่พุ่นน่ะจะดอกงามๆเอ้าหมากอิหยังนี่พี่น้องมันคือไข่หำแท้ โอ้ย คนสมาธิไม่ดีก็อาจจะไม่เห็นหรอก เฮ้ย ครับครับพี่แหม่มมันเคลียร์ออก ตอนนี้รู้สึกว่าไล่ตามันละเอียดมันว่า เพราะว่ากลมบ่เคยเก็บเห็ดโดนละ
รับตาจักสิบวิเด้อ
นี่นี่นี่แม่นบ่นี่
แม่นอยู่บ่อ้าวเอ้ยบ่คือดอกงามแท้พี่น้อง อ้าวงามคือผู้เก็บล่ะครับจินตลาพูดลาบ อันนี้จินตลากินลาบครับลาบก็บ่กินครับเผาพะโล้เพิ่นซื่อๆใหญ่เพิ่นบ่กินเนื้อครับ กินแต่ผักกับห้ำ เปเลียดเปียดอยู่บ้านนี่
โอ้ยเนาะ
อู้พี่แมมพี่ดอกปังไงนึงพูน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  นี่อยู่ใต้เงาแต่นี่ นี่ เปิดออก เห็นไหมเห็นไหม โอ้สวยจังเลย นั่นพี่น้อง พอได้แกง เห็นบ่ล่ะ ก็ยังว่าเห็ดไผ่เห็ดมันหมันไผหมันมัน ว้าเตะจนหัวขาหักหัวดอนเบิด เบิ่งสุดหาเห็ดพี่น้อง ปานสิไปเมืองนอก
เอาสิแม่
พึ่ง
ยังไม่ได้ก้ม
เออเคลียร์เอา
แค่เอาสักอัน
เวลาเฮาเงยวิ่งนะเฮาก็ค่อยๆเงย
เธออยู่ไหน
แน่เห็นหมดอ่ะ
ฉันอยู่นี่
อ่า
ที่รักจ้า
สวยงามเลย
เดี๋ยวเห็นเห็นค่อยมาถ่าย
เฮ้ยพี่น้อง
ถ่ายไปไหม
ผู้ใดเหยียบเปเลดเปดอยู่กับพาดพี่น้อง ดอกงามแท้ครับ ปาดงามคือผู้เก็บนี่แหละพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นบ่ทันได้เปิดโสมหน้าเพิ่นซื่อครับ สองครับสองสอง
มองไม่เห็น
ครับขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยครับเด้อพากันมาสวยๆครับมาเศร้าไปครับเอื่อยกับเบาหนึ่งเบาบอยครับ นี่ น้อง อ่าพี่น้อง คุณน่ะ เนี่ยสองตัวละพี่แม่มนั่นดอกหนึ่ง เออ สวยๆเลยครับ
เฮ็ดบอกว่า
วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว
จะเหยียบ ฉันเนาะ
นี่ ว้าพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเห็ดพี่เบียร์เด้อครับเห็ดข้าวแป้งครับ พี่น่ะพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ
แตนตอดแตนตอด ทำไง
แตนตอดอะไรเหรอไม่มีแตนเหรอ เลขจะโอ้ยสองปุ่นเคลียร์ไปแล้วหนึ่งสาม
โอ้ย
อุ้ยพี่น้อง มาเด้อครับมาเก็บเห็ดน้ำบาวดินครับ เก็บไปเก็บมาได้แกงแล้วพุ่นน่ะ เป็นน้ำข้นมีบุญมาน้ำบ่จัก ก็เลยหมาน
นอนมัน
เบิ่งสภาพพี่น้อง <laughs> เลียนลากออกเลย
มันบ่ได้นอนมันนอนบ่หลับ
เพิ่นวิ่ง นี่ครับ บางที่เบ้าดิน
ตายไปเลย
บางที่กับ บางที่กับเบ้าดินกับตัดครับครับ
นอนอยู่
แม่มาแต่บ้านไหนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า คือของบ่าวดิน
อ๋อดีครับแม่
ไอ้ส่งข่าวในเด้อถึง
ครับผมแม่อยู่บ้านไหนครับ
ยายสีอยู่บ้านพะโลด
อ๋อครับ
ยายที เอฟ ซี ไปจำเพิ่นอยู่กรุงเทพ
อ๋อขอบคุณครับ
เพิ่นเบิ่งตลอดทุกคลิป
ครับผมมื้อนี้มาพ้อแม่เพิ่นครับอยู่บ้านพะโลดครับ
เออมาพ่อได้อยู่นี่ได้อยู่ยายทีต้องเห็น <laughs> เพราะว่ายายสีเบิ่งทุกทุกคลิป
โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ครับผมผู้ละโอ้ยสวยงามคือผู้เก็บเนาะแม่เนาะ
<laughs> โอ้ยขอบคุณ
ครับมันมาเด้อแม่เด้อครับ
จ้า
แมน แมนทั้งสองดอกเลย
มือนี้มาเก็บเห็ดพ่อเพิ่น
ครับผม
นี่นี่ดอกนึงลูก
เก็บแม่เก็บแม่เก็บเอาเลยครับ อาดอีแม่มจงมันเจ้าเตะเฮ็ดออกบ่นะ <laughs> นี่ <laughs> นี่เด้แม่ครับดอกนึงนั่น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 
เก็บแม่เก็บแม่
เก็บเลยแม่เก็บเอาเลยครับ นั่นคุณแม่มาจากบรรพโลดครับ
มีดอกนึงสี่ดอก
นั่น
ดอกงาม
ครับผมได้พ่ออยากพ่อกินเนาะแม่เนาะ หาอยากหากินกันไปพี่น้องครับ <laughs> นึงพี่น้อง ผืนป่าธรรมชาติบ้านเรานะครับส่งความคิดฮอดคิดถึงไปให้พ่อแม่พี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิด ไปสู่ชีวิตอยู่ทางต่างแดนเด้อครับคิดฮอดบ้านคิดฮอดเฮือน คิดฮอดฮอยดินถิ่นอีสานเด้อพี่น้องบ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเมฆอีสานผ้าเลาะนะครับ บ่าวตัวอีสานบ้านเฮานะครับลูกหลานหาอยากหากิน ส่งวิถีชีวิตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลย ใหญ่เพิ่นเริ่มวิ่งแล้วครับ
วิ่งน้ำเห็ด
มันแข็งอยู่แม่นบ่นั่นแกงแสบคือยังนี่พี่น้องพี่น้องนะขนาดดินแห้งปานทะเลทรายเพิ่นก็ยังเกิดให้กินอยู่พี่น้อง
จะเป็นลม
ปล่อยอีแม่นว่าจะเป็นลมแล้ว ให้มานในถอนพี่น้องมานย่ามคำนี่ครับ พี่พี่น้องมางามแท้เฮ้ยขาตันหมูตู่มีตีอยู่บ่เฮ็ดร่วมญาติ
อ๋อ
แม่นอย่าหลงเก็บเด้อพี่น้องถ้าบ่แน่ใจครับเขาเรียกว่าไม่ใช่เห็ดพิษนะครับแต่เป็นเห็ดรวมญาติพอญาติรวมพระก็มาสวดกุศลธรรมมา ยอมแพ้แล้วยายแม่มยอมแพ้แล้วพี่น้องครับนี่ครับอันนี้บ่แม่นเห็ดรวมญาติเด้อพี่น้องอันนี้เห็ดญาติมาร่วมพี่น้องพี่น้องนี่ไปเอาน้ำเราเนี่ยนั่นได้แล้วครับสองดอกสามดอกตั้งไหนมาร่วมกันอยู่กองจุนพูนอยู่แถวพี่น้องครับนั่นใส่ล่ะบ่เห็ดไหมเอ้าข้อยก็จะเห็นเห็ดอยู่นี่โอ้ยฮะเออบ่บ่เป็นหยังหมุนเขาแล้วมันบ่ได้พังเนี่ยข้อยบ่ได้หมุนเขา
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ครับ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ไม่รู้ล่ำเท่าใดผัดแห้งลาสะทาจางคาบ่แพงอืมพี่น้องครับนี่อืมสองดอกครับพี่น้องนี่ครับนี่เห็นแล้วครับเอามาม่าหยังเป็นกระบอกปากก็ยางหายไปเลย
เหรอ
เออนี่แหละดงนี่แหละบ่แม่นโคตรผากระเตียวผ่าเข้ามามัดแอวกระทุงยามเข้าดินบ่เห็นพี่น้องเตะหัวขับหัวขวม
น้องเขาเป็นไร
ได้อยู่พี่น้องมึงเนี่ยก็มางามแท้ครับเฮาเข้ามาเพิ่นก็ย่างมาให้เฮาเห็น
อืม
โอ้ยสองดอกบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ดอกงามแท้ครับผมก็มา
ก็มาคนวัน
มาบ่จัก
ความมืด
สิมาถามว่าครับนี่นี่นี่เห็ดร่วมญาติได้พี่น้องนี่ห้ามเก็บครับกินเข้าไปละญาติมาร่วมโหลดครับเอ้ยพี่น้องอีดอกนึงครับดอกงามงามเบิ่งนี่นี่ บ่แม่นรถเฮา
ไปแบบ
ว่างเลยว่าซั่นแบบดอก
ครับ
โอ้เก็บถ่ายคลิปมาที
แม่ ครับ ครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆค่ำๆนะครับบ่าวดินไปหับใหญ่มาแต่กรุงเทพหรอกก็พากัน แวะซื้อของ ครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ ใหญ่เป็นอยากเก็บเห็ดกับพากันมาครับ อ่าก็ถือว่าได้อยู่ครับมื้อนี้ครับ สวยๆเลยครับ นี่
สองดอกสวย
นะ มึงพี่น้อง โอ้ย
งามเลยผู้เลย
โอ้ย บานเพื่อเวอร์นะ
งานผู้
ป่าทางออก
เอาหนึ่งเห็นนะครับ นี่ อ๋อพี่น้อง
เด่งดองดอง
กินมีดซะละ
อันนี้ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
ฮะ ปลาเฮ็ดหยังล่ะนั่น อยากกินเบียร์สักขวดเพื่อความอ้วนจังเลย
ที่ใดให้ใครไปได้
มันบ่แม่นเบิ่งคักๆมันเฮ็ดหยัง
เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่
พี่น้องเคลียร์ออกครับ ว่าแต่บ่หมานกับหมานนำหมู่เขาอยู่ตัวละ สุดก็บ่ทันได้เปลี่ยนครับฟ้าวมาหาเห็ดย้านเขาเอาก่อน ตอนนี้วิ่งแล้วครับตาลาย พี่น้องบ่าวดินก็สิพากันย่างออกไปหารถล่ะครับ คอยคำแรงมากโอ้ยก็แซ่บอยู่ปานนั้นก็ได้
มันขาดผักติ๋ว
อืม
เมื่อน่ะพ่อไปแกงอยู่เฮือนน่ะแซ่บแซ่บ
ก็สิพากันย่างอวยกลับไปหารถล่ะครับพี่น้อง
เมื่อแกงเห็ดเผิงนั่นแซ่บ
อืมโอ้ผลงานการหาเห็ดช่วงบ่ายๆนะครับของบ่าวดินกับบ่าวหนึ่ง นะครับบ่าวบอยครับกับพี่แหม่มครับพระหลังจากไปหาเอื่อยอยู่สถานีรถไฟมาแล้วก็พากันลงมาหาเห็ดครับเอื่อยเพิ่นอยากมาหาถือว่าได้อยู่ครับพี่น้องครับ ดอกที่สวยงามๆเลยครับก็สิพากันกลับละครับก่อยคำแรงมากแล้วครับพี่น้อง กินแกงเห็ดนำกันเด้อครับ ครับผมมื้อนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนเด้อครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทางลาวพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางต่างแดนเด้อกลับจากถิ่นฐานบ้านเกิด ไปสู่ชีวิตไปมีครอบมีครัวทางต่างแดนนะครับมื้อนี้มาหาเห็ดผ้าเอื่อยมาหาเห็ดครับพี่แหม่มมาจากกรุงเทพครับให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
บาย
ครับบ๊ายับายครับ
บ ยังแห้งไปเลยครับก็ติดตื่น